สนับสนุนรายการโดย GPX
GPX.
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางผมได้รับเกียรติจากทาง Royal Enfield เชิญไปร่วมงาน Global Test Super Meteor 650 ใหม่ที่ประเทศอินเดียกันไปเป็นที่เรียบร้อย และก็ได้ทำรีวิวขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้ หลังจากนั้นครับก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมายว่ามันจะถูกเปิดราคาขายในไทยที่เท่าไหร่ ในวันนี้ครับผมเลยจะขอมาวิเคราะห์ราคา Super Meteor 650 ที่จะเปิดราคาในประเทศไทยกัน ก่อนอื่นเลยครับ ต้องบอกว่าในงาน Global Test ครั้งนี้ทาง Royal Enfield ได้มีการเปิดราคามันออกมาแล้ว 3 ค่าเงินด้วยกัน ได้แก่ค่าเงินอินเดียครับอยู่ที่ 348,900 รูปี หรือแปลงเป็นเงินไทยจะอยู่ราวๆ 141,000 บาท แล้วก็ค่าเงินยุโรปครับ 7,890 ยูโร คิดเป็นเงินไทย 283,000 บาท กับค่าเงินปอนด์อังกฤษอยู่ที่ 6,799 GBP คิดเป็นเงินไทยครับจะอยู่ราว 276,000 บาท และวนกลับมาที่ประเทศไทยกันต่อ Super Meteor 650 คันนี้มันน่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่ ซึ่งทางผมครับวิเคราะห์ว่ามันน่าจะถูกเปิดตัวในไตรมาสแรกของปีนี้ ก็คือที่งาน Motor Show 2023 ที่จะเริ่มต้นขึ้นในปลายเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ สนนราคาของมันล่ะ น่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ ก่อนอื่นเลย Super Meteor 650 ถือเป็นรถโมเดลที่ 3 ที่ใช้ขุมกำลัง Parallel Twin 650 ต่อเนื่องมาจาก Interceptor 650 แล้วก็ Continental GT ซึ่ง 2 โมเดลก่อนหน้านี้เปิดตัวไปตั้งแต่ 4 ปีก่อนครับ ช่วงปี 2018 ที่แคลิฟอร์เนีย และผมเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปงานเปิดตัวพร้อมทดสอบในครั้งนี้เช่นเดียวกัน คือทั้ง 2 รุ่นที่ว่ามาก่อนหน้าครับ เรื่องของตัวสเปคออปชันจะสู้ตัว Super Meteor 650 ไม่ได้ เพราะว่า Super Meteor 650 เขาได้รับการออกแบบในส่วนของตัวเฟรมเหล็กไปจนถึง swing arm ใหม่หมดจด ไม่เพียงเท่านั้นครับ ตัวชุดไฟส่องสว่างทั้งด้านหน้าด้านหลังก็เป็นแบบ LED แล้ว รวมไปถึงตัวหน้าจอมาตรวัดครับ ก็ได้มีการปรับมาเป็นแบบกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลแล้วก็ให้ในส่วนของตัวจอ RE Tripper เพิ่มเข้ามาอีก ไม่เพียงเท่านั้นมันยังถือเป็นโมเดลแรกที่ขายอยู่ปัจจุบันนี้ครับที่ให้โช้คหน้าแบบ Upside Down ของโชว่ามาด้วย จานดิสเบรกหลังก็มีขนาดใหญ่กว่า 2 โมเดลก่อนหน้าอีกครับ ตัวนี้ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 300 มิลลิเมตรขณะที่ Interceptor แล้วก็ตัว Conti GT เนี่ยจะอยู่ที่ 240 มิลลิเมตรดังนั้นทั้งหมดที่ผมว่ามาครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ราคาจะถูกกว่าตัว Continental GT ซึ่งราคาของตัว Conti GT ในบ้านเราเริ่มต้นก็ปาไปที่ 246,700 บาทแล้ว และถ้าจะให้ดูเห็นภาพชัดกันอีกสักนิดนึงครับ ผมอยากเทียบราคาของอังกฤษ เพราะว่าตัว Super Meteor 650 เนี่ย มันจะแพงกว่าตัว Conti GT อยู่ 400 GBP หรือคิดเป็นเงินไทยจะแพงกว่าอยู่ประมาณ 16,000 บาท ขณะที่ราคาของอินเดียเองครับ ก็จะแพงกว่าอยู่ 68,000 รูปี คิดเป็นเงินไทยจะแพงกว่าอยู่ราวๆ 28,000 บาท กลับมาที่การวิเคราะห์ราคาไทยของผม ผมมองว่าราคาของ Super Meteor น่าจะมีราคาตั้งแต่ 250,000 บาทขึ้นไป ผมมองเลขให้สวยๆนะครับ น่าจะอยู่ช่วงประมาณสัก 255,000 ถึง 259,000 บาท คือควรที่จะแพงกว่า Conti GT ขึ้นมาสักอย่างน้อย 10,000 บาท หรือราคาเริ่มต้นอาจจะแพงกว่าที่ผมวิเคราะห์มานี้ก็เป็นไปได้ครับ อาจจะพุ่งขึ้นไปถึง 260,000 บาท แต่อย่างไรก็ดีโดยส่วนตัวเลย ผมมองว่า Royal Enfield Thailand ไม่น่าจะเปิดราคาเริ่มต้นมาข้าม 270,000 เพราะอะไร ก็เพราะว่ารถคันนี้ครับจะทำตลาดอยู่ระหว่างตัว Rebel 500 แล้วก็ Vulcan S ซึ่งในมุมผมครับอยากให้ตัดการวิเคราะห์ราคาของตัว Rebel 500 ออกไปเลย แต่ผมอยากให้โฟกัสที่ตัว Vulcan S ครับ ผมมองว่าตัวนี้น่าจะเป็นเพดานราคาของตัว Super Meteor ได้ เนื่องจาก Vulcan S จะมีราคาอยู่ 278,000 บาท ดังนั้นทาง RE ควรจะให้ราคาเริ่มต้นไม่ควรที่จะข้าม 270,000 เพราะเพื่อนๆต้องไม่ลืมครับว่าตัวถังของมันเนี่ยมันมีหลากหลายสีหลายรูปแบบ ซึ่งถ้าเป็นตัวถังแบบพวกทูโทนอะไรอย่างนี้ ราคามันก็จะแพงขึ้นไปอีก กล่าวโดยสรุปเลยคือผมวิเคราะห์ราคาอยู่ในช่วงประมาณสัก 250,000 ไปจนถึงไม่เกิน 270,000 เต็มที่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกให้พวกเราได้รับชมรับฟังกันได้เลย แล้วกำหนดการเปิดตัวของมันรวมไปถึงราคาที่ผมวิเคราะห์นี้จะตรงหรือไม่ยังไงเราคงต้องมารออัปเดตไปพร้อมๆกันครับ จากนี้ไปก็น่าจะมีอีกประมาณสัก 2 เดือนเศษๆก็จะเริ่มงานมอเตอร์โชว์กันแล้ว ก็เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ครับ ถ้าใครยังไม่ดูรีวิวแล้วก็ดูรายละเอียด preview ต่างๆ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแปะลิงก์ไว้ในช่วงท้ายคลิปหรือที่ description ทางด้านล่างกันอีกทีหนึ่ง และถ้าเกิดใครยังสนใจโมเดลนี้อยู่ไว้ผมจะมาทำในส่วนของ Spec Bike Comparison เปรียบเทียบกับรถ Cruiser Midsize 2 สูบให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็ขอฝากติดตามในส่วนของ YouTube Channel MotoRival ของเราแล้วก็ตัว facebook.com/motorival กันไว้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารกันใหม่ๆแบบเรียลไทม์เลย วันนี้ผมพลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX